สวัสดีค่ะ WADFUN STUDIO นะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ใช้แอปพลิเคชัน Goodnote นะคะ เป็นแอปสำหรับจดบันทึกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนนะคะ ก็มี trick นะคะ เล็กๆ น้อยๆ มาฝากอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่มือใหม่จริงๆ ก็อาจจะยังไม่ทราบ เวลาที่เราใช้ text หรือว่าการพิมพ์งานนะคะ ในแอปพลิเคชัน Goodnote เนี่ย ถ้าใครที่เป็นสายจดสายเขียนด้วยปากกาก็อาจจะไม่เจอปัญหานี้นะคะ แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองลายมือไม่สวยนะคะ อยากจะใช้วิธีการพิมพ์เอาอย่างนี้ค่ะ เราก็อาจจะต้องมาเซตค่าตั้งต้นกันหน่อยนะคะ เพราะบางครั้งเวลาที่เราพิมพ์ฟอนต์ไปนะคะ เวลาที่เราพิมพ์ไปอย่างเช่น สมมุติเราพิมพ์ฟอนต์ไปแบบนี้แล้วนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนฟอนต์ เราไม่ชอบฟอนต์นี้สมมุตินะคะ เราก็จะต้องมาที่ ดับเบิลคลิกไปแล้วเราก็มาเลือกที่ฟอนต์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะไปเลือกฟอนต์ที่เราชอบ สมมุติว่าเราเลือกฟอนต์ที่เราชอบได้แบบนี้แล้วนะคะปึ๊บ ทีนี้พอเราจะพิมพ์บรรทัดต่อมานะคะ เราก็จะมาพิมพ์ เห็นไหมว่าฟอนต์ของเราอะค่ะ กลับไม่เหมือนที่เราเลือกเอาไว้เลย กลับเป็นค่าตั้งต้นที่ถูกตั้งค่าไว้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเราจะมาเปลี่ยนเซตกันให้เป็นค่าตั้งต้นให้ฟอนต์ของเราเนี่ยไม่เปลี่ยน เวลาให้เราขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยค่ะ ก็ให้เรานะคะเลือกไปที่ฟอนต์1ครั้งนะคะ จากนั้นให้เราเลือกฟอนต์ที่เราชอบ พอเราเลือกฟอนต์ที่เราชอบได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกไซส์ที่เราจะใช้เป็นประจำบ่อยๆเราก็เซตได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็น line spacing นะคะ ว่าเราอยากได้ลายเนี่ยประมาณไหนนะคะ สมมติว่าเราเลือกประมาณนี้ แล้วจากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะมากดที่ตัว T อีกหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นกด save as default ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองพิมพ์กันเลยนะคะ เห็นไหมว่าฟอนต์ของเราอะค่ะ ก็เป็นฟอนต์อย่างที่เราเลือกไว้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์เดิมใช่ไหมเรามาพิมพ์บรรทัดต่อมา เห็นไหมว่าฟอนต์เราถูกเซตตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะไม่เปลี่ยนจนกว่าเราจะไป มีการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวฟอนต์ใน Goodnote เขาก็ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้ามานะคะทำให้เราสามารถตกแต่งหรือว่าทำเป็น header ได้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้เรานะคะดับเบิลคลิกไปตรงฟอนต์ของเราแบบนี้ จากนั้นให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกปรับสีได้นะคะ อย่างที่เราชอบเลยสมมติว่าเอาเป็นสีแบบนี้ แล้วก็เซตให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ แล้วตรงนี้นะคะก็จะมี ตัวอย่างให้เราเลือกเป็น background เราสามารถเลือก background ได้เห็นไหมคะ เราสามารถเลือกใส่ตามใจชอบเราเลย หรือว่าเราจะมาเลือกสีตรงนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ สมมุติว่าเลือกเป็นแบบนี้นะคะ นอกจากนี้เขาก็ยังมี border ให้เราเลือกด้วยว่าเราอยากได้ border เป็นสีประมาณไหน เราสามารถเลือก border ได้นะคะ เดี๋ยวเลือกเป็นสีขาว จากนั้นข้างล่างก็จะเป็น shadow นะคะ ก็ให้เรานะคะสามารถใส่ shadow ของ text เราได้ด้วยนะคะ หรือว่าเราจะเพิ่มความหนาของ border เราได้ เห็นไหมว่าเขาจะเพิ่มความหนาขึ้นมานะคะ ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัว padding นะคะ ก็คือตัว background ตรงนี้เราอยากได้ใหญ่ขึ้นไหม หรือว่าเราอยากได้ไซส์ประมาณไหน เราก็สามารถปรับแต่งได้ สมมุติว่าเราใส่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะมา set default ตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าในมุมของแป้ง แป้งมองว่าเวลาที่เราทำ header เนี่ย เราก็จะทำแค่หัวข้อหลักๆ หรือเน้นหัวข้อเท่านั้น เราอาจจะไม่ได้ใช้ทั้งหมด แล้วก็อาจจะไม่ได้เซฟเป็น save as default นะคะ ถ้าเราเซฟเป็น save as default ไปแล้วเนี่ย เวลาเราพิมพ์อันต่อมาค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ให้เราเลย หรือใครจะไป adapt ใช้แบบนี้ไปตลอดก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เลยค่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราใช้เป็น text แบบนี้มากกว่า เราก็สามารถที่จะกลับมาที่เดิมตรงนี้นะคะ กลับมาที่เดิมไปที่ background นะคะ กลับมาที่นี่กดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ save as default เหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะกลายเป็นค่าตั้งต้นที่ไม่มีสี background ด้านหลังแล้วค่ะ ก็ trick ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงลองไป adapt ใช้ดูนะคะสำหรับการตกแต่งโน้ต ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับคนที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ